สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินอัปเดต พยากรณ์อากาศภาคอีสานประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดบ่ายแลงมื้อนี้เป็นจังใดไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแห้ง และจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะเฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดเนาะว่าตรวจพ้อฝนอยู่ไสสำหรับเรดาร์ฝนล่าสุดจ้า ยังบ่พ้อฝนอยู่ไสตรวจบ่พ้อฝนนั่นเองเนาะถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินก็จะอัปเดตให้ฟังคือเก่าสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนมีจังได๋ก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ค่ะ ไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ